เอาน้องทีนะทุกคนทีเดียวเลย
ไปเลยพี่
เดี๋ยวบอกเลยฮะ
ต้องก็ได้พี่ไป
ให้มันลงเซตโทใช่เหรอ
ไม่ได้ละ
ดุมอย่างเดียวเดี๋ยวเอาดิน้องเฮ้ยมันยืนแอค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 อยู่นี่ยืนแอคนี่เฮ้ย มันบาปมันบาป
หน้าเลยเมื่อกี้
เออ
มันไม่เห็นยิงลูกบ้องสวนวะ
มันเปิดมาก่อนแล้วไง
มันเปิดมันยิงแล้วมันติดต้นไม้มันเลยไม่ยิงต่อ
ขวาล่างมานะขวาล่างนอกกำแพงบ้านมันเลย
ผมเอาป้อมปืนมาเพิ่มละ
ซ้ายก็มา
ซ้ายเห็นไหม
ซ้ายก็มาเห็นแล้วละ
ซ้ายบ้านซ้ายบ้าน
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายหลังหลัง ตายตายในบ้านตาย ไอ้นี่ซ้ายอยู่ก้อนหินเล็กอะ หน้าพี่เหรอ
เนี่ยน้องมองหันอะ ป้อมขวาแตกป้อมขวาแตกแล้ว
พี่วัดให้อีร้อย
เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
เจ็บ
แป๊ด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 
เสียงมันเหยียบไฟคุณหรือเปล่า
ใช่ใช่
เหล็กสองแตกโอ้เหล็กให้50,000เลย ค่ะพัน
เย็บหลังกำแพงไม้ไอ้แหนมขวาแหนมที่โรดิน
เดี๋ยวล้วงให้ล้วงให้
นอกกำแพงไม้ขวาเจอ
ตายตายตาย
สวย
ล็อกหน่อยนะล็อกคนในบ้านล็อกเลยจะแปะฐานจะแปะฐานล็อกหน่อยล็อกหน่อย
ไม่ได้เอาเหล็กให้มาเก็บแป๊บเยอะมาก
หลังบ้านตัว
เหล็กข้างในอีก
เหล็กไม่ค่อยเท่าไหร่น้องเหล็กบ้านเราเยอะ
เหล็กไฮนะ
เหล็กไฮเหรอ
บ้านนั่นแหละเดี๋ยวล็อกขวาให้ นี่ไงช็อปมันเด็กช็อปขวาบีวะ
ไม่ใช่นะ รีเบบี้
ห้องเตียงห้องเตียงใครยิงอ่ะขึ้นมาหน่อยห้องเตียง
ไหนตรงไหน
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้ว ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง แตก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 
เอ้ยจะกระโผล่มาจะกระรูไหนดอก
ตาย
เลย
โอ้โห
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ก็คนยืนอย่างหลายอ่ะเนาะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วผมเป็นอะไรตาย
ไอ้ฝั่งขวายิงแต่ผมสอยหัวมันแล้วน้องอัด คือผมเก่งอะพูดง่ายๆน้อง
คือผมค้างแล้วโผล่มาจริงคือตายแล้ว
เหมือนกัน
ยิงตายก่อนแล้วบอกค้างอะเจ๊เต่าด้วย
โอ้หารำคนแถวนี้ดีกว่า
มันบอกว่าอะไร